การเปิดฉากปะทะกันระหว่างกองกำลังสุรนารีของไทย และทหารกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ตามการรายงานล่าสุดได้รายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเสียกำลังพลไปสองนาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า จากกรณีที่ มีการเปิดฉากแลกเปลี่ยนกระสุนปืนกันระหว่าง กองกำลังสุรนารีของไทยกับทหารฝั่งกัมพูชา บริเวณจุดผ่านแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีในเช้าวันนี้ เวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้านาที มีการเปิดฉากปะทะกันแลกเปลี่ยนกระสุนปืนกันไปมาเป็นเวลา สิบ นาที ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของไทยได้รายงานว่าการปะทะกันในครั้งนี้ เกิดจากการเข้าใจผิด การเข้าใจผิดก็คือการที่ทหารกัมพูชาได้เดินทางเข้าไปประจำการอยู่ในพื้นที่ที่มีกรณีพิพาทกันบริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนช่องบก เมื่อทหารกัมพูชาที่เป็นหน่วยสนับสนุนที่อยู่แนวหลังได้มองเห็นเหตุการณ์จึงได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ครับ เมื่อทหารหน่วยสนับสนุนของกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนเข้าใส่ กลุ่มทหารกัมพูชาที่อยู่บริเวณตรงนั้น ฝ่ายทหารไทย กองกำลังสุรนารีที่หนึ่งก็ได้เปิดฉากยิงโต้ตอบกันไป มีการเปิดฉากแลกเปลี่ยนกระสุนปืนเป็นเวลา สิบ นาที ตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดฉากแลกเปลี่ยนกระสุนปืนกันทางรองผู้บัญชาการฝั่งกัมพูชาก็ได้โทรศัพท์มาหา รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีฝั่งไทย จึงได้มีการพูดคุยกันครับหลังจากนั้นการเปิดฉากแลกเปลี่ยนกระสุนกันก็สิ้นสุดลง แหล่งข่าวของไทยไทย พี บี เอส ได้รายงานว่าทางด้านกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาประกาศยืนยันว่า ในฝั่งกัมพูชาเองมีการเสียกำลังพลไปหนึ่งนาย คือจ่าสิบเอกสุวรรณเราอายุ สี่สิบแปด ปี ในคำแถลงการนี้ยังได้กล่าวด้วยว่าฝ่ายทหารไทยได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ฐานของทหารกัมพูชาที่อยู่ภายในหลุมเพลาะ ในเขตพื้นที่จังหวัดเปรียวิเฮีย ประเทศกัมพูชา สื่อออนไลน์ของกัมพูชาได้กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าการเปิดฉากปะทะกันในครั้งนี้ส่งผลให้ ทหารฝ่ายกัมพูชาเสียกำลังพลไปสองนาย คนแรกคือจ่าสิบเอกสุวรรณเราอายุ สี่สิบแปด ส่วนอีกหนึ่งนายนั้นไม่ทราบชื่อ ฝ่ายกองกำลังสุรนารีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปะทะกันในครั้งนี้ การเปิดฉากปะทะกันแลกเปลี่ยนกระสุนปืนกันในครั้งนี้ระหว่างทหารกัมพูชากับกองกำลังสุรนารีของไทย ถือว่าเป็นความผิดพลาดครับ ถ้าจะจินตนาการไปตามเนื้อหาสาระของข่าวสาร ที่ได้มีการนำเสนอนั้น ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า การที่มีทหารฝ่ายกัมพูชาไปยืนอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีการพิพาทกันระหว่างไทยและกัมพูชา ทำให้ทหารฝ่ายกัมพูชาเองเข้าใจผิดก็คงจะเป็นการคิดว่านั่นคงจะเป็นทหารฝ่ายไทยแน่นอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้านาทีก็เป็นช่วงเวลาที่แสงสว่างยังคงไม่เพียงพอที่จะทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าทหารที่ยืนอยู่ในเขตพื้นที่พิพาทกันนั้นเป็นทหารฝ่ายไหน แต่หน่วยสนับสนุนของฝั่งกัมพูชาได้มองเห็นว่าทหารกลุ่มนั้นคือทหารฝั่งไทยจึงได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ครับ อันนี้แอดมินก็จินตนาการเหตุการณ์ไปตามเนื้อหาข่าวสารที่ได้มีการนำเสนอครับ แต่เมื่อมีเสียงปืนลั่นภายในเขตฝั่งกัมพูชาและเป็นการยิงเข้าไปในฝั่งที่เป็นฝั่งของไทย ดังนั้นกองกำลังสุรนารีที่ประจำการอยู่ในพื้นที่จึงได้เปิดฉากยิงโต้ตอบกันไปครับ การแลกเปลี่ยนกระสุนปืนกันในช่วงเวลา สิบ นาทีนั้นแอดมินคิดว่าคงจะมีการแลกเปลี่ยนกันไปหลายนัดครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่า ทหารฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดก่อน แต่เมื่อฝ่ายกองกำลังสุรนารีของไทยได้มีการเปิดซึ่งเป็นการโต้ตอบกลับไปนั้น ก็ส่งผลให้เกิดการสูญเสียกำลังพลในฝั่งของทหารกัมพูชา ก็มีการยืนยันอย่างชัดเจนจากฝ่ายกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับว่าจ่าสิบเอกส่วนเราของกัมพูชาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนสื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชารายงานว่ามีอีกหนึ่งนายที่เสียชีวิตแต่ไม่ทราบชื่อ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ครับ และในขณะเดียวกัน ในช่วงบ่ายของวันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานว่า กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบหก เข้าไปทำการคุมเชิงในพื้นที่ ในเขตจังหวัดตากบริเวณริมชายแดนไทยเมียนมา หลังจากที่กองทัพพม่าได้นำเครื่องบินรบเข้าไปทำการ โจมตีใส่พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับฐานของกองกำลัง ดี เค บี เอ ในรัฐกะเหรี่ยง ในเขตพื้นที่จังหวัดเมียวดีครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าว ดี วี บี ได้รายงานว่าเครื่องบินรบของกองทัพพม่าบินเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่ดังกล่าว เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันนี้ครับ ในระหว่างนั้นเองครับ เครื่องบินรบของกองทัพไทยก็ได้ขึ้นบินเข้าไปคุมเชิงบริเวณพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากว่า เครื่องบินรบของฝั่งพม่านั้นบินเข้าใกล้ชายแดนไทย กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้ผนึกกำลังกันกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นสำคัญของกองทัพพม่าในพื้นที่จังหวัดเมียวดี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ฐานแห่งนี้ถูกโจมตีและพังทลายลง กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงและกองกำลังพิทักษ์ประชาชน ได้เข้าไปทำการควบคุมฐานดังกล่าวไว้ได้แล้ว มีการสูญเสียกำลังพลในฝั่งของกองทัพพม่าที่ประจำการอยู่ในฐานดังกล่าว ทหารพม่าจำนวนหนึ่งได้หนีเข้าไปฝั่งไทย และทหารอีกจำนวนหนึ่งถูกจับกุม และในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าในวันนี้ครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพพม่าได้ส่งกำลังพลเข้าไป เพื่อที่จะช่วยกอบกู้ฐานดังกล่าว แต่ว่าก็ถูกกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนในพื้นที่เข้าทำการสกัดกั้นมีการเปิดฉากปะทะกัน ผลจากการปะทะกันทำให้ทหารฝ่ายกองทัพพม่าถูกจับกุมและถูกยึดอาวุธ และทหารจำนวนหนึ่งเสียชีวิต การปฏิบัติการของกองทัพพม่าในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ฐานสำคัญที่ตั้งอยู่บริเวณริมชายแดนไทยพม่าในเขตพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง ถูกยึดหรือถูกทำลายกองทัพพม่ามักจะส่งเครื่องบินรบเข้าไปทำการโจมตีในพื้นที่ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าและช่วงบ่ายของวันนี้ครับ สวัสดีครับ